สวัสดีครับวันนี้ร้าน thesolarcell นะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการประกอบโคมไฟหัวเสา solarcell นะครับ ตัวนี้ตัวยี่ห้อ DNER ตัวนี้ ก่อนอื่นเลย อุปกรณ์ที่ทาง DNER ให้มานะครับ ก็จะมีตัวโคม มีขาตัวตั้งนะครับ หรือขาสูง แล้วก็จะมีขั้ว E27 มาให้นะครับ ทั้ง 3 ส่วนนี้ต้องเอามาประกอบกันนะครับ ก่อนการใช้งาน ถ้าลูกค้าต้องการเดินไฟบ้านไว้ด้วย ก็ให้เดินผ่านสายตัวนี้นะครับ แต่ว่าเวลาเดินต้องลอดขาตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาพันตัวนี้แล้วเก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวดูวิธีการประกอบนะครับ เบื้องต้นเลยตัวขาสูงนี้เราจะเจาะยึดอยู่บนหัวเสานะครับ แล้วก็เอาโคม E27 ตัวนี้ขั้ว E27 ตัวนี้ใส่ลงไปนะครับ โดยหันตัวน็อตนี่นะครับ กับสลักให้ตรงกันครับ แล้วก็ใส่ลงไปให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ไขน็อตให้แน่นครับในที่นี้เดี๋ยวผมคลายน็อตเอาไว้ให้ เมื่อเราใส่ลงไปตรงล็อกมาแล้วนะครับ มันจะลงล็อกได้แน่นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าจะได้แบบนี้เลย สายไฟจากขั้ว E27 นะครับ จะลอดมาอยู่ข้างใต้นี้แทน แล้วนี้เราก็ไปต่อไฟบ้าน ถ้าเราไม่ต่อไฟบ้านก็ไม่ต้องใช้ พับเก็บเอาไว้ข้างในนะครับ ทีนี้มาถึงตัวโคม ตัวโคมมันก็จะเป็นสลักแบบนี้ ก่อนจะประกอบเข้าไป เปิดสวิตช์เลือกแสงที่เราต้องการเอาไว้ก่อนนะครับ ทดสอบโดยการบังหน้าแผงเพื่อดูว่าไฟติดหรือเปล่านะครับ สีตรงที่เราต้องการไหม ถ้าตรงเรียบร้อย เราก็นำโคมตัวนี้ครอบไปบนฐาน E27 นะครับ ครอบให้ลงล็อก แล้วหมุนให้มันล็อกให้แน่นนะครับ เท่านี้ลูกค้าก็ได้ใช้ไฟหัวเสา ตัวนี้ขนาด 25 เซนติเมตรซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่พอสมควรนะครับดังนั้นมันจะให้แสงออกมาประมาณ 2 ถึง 4 วัตต์นะครับ ตัวนี้จะให้ความสว่างมากกว่ารุ่นที่เป็น JD นะครับ รุ่น X70 ตัวนั้นให้ 1 วัตต์ ตัวนี้ให้ออกมาประมาณ 4 วัตต์นะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อกันมาได้ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ